รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ กับผมแชมป์พีรพล อืออาริยกูล ทุกวันอาทิตย์เรามาพบกันเวลาเดิมเวลาดี สี่ทุ่มสิบห้า ถึง สี่ทุ่มสี่สิบห้า กับเรื่องราวกีฬาตัวพ่อ เก่งสุดเจ๋งสุดรวยสุดฮือสุดฮาสุด ที่นี่ ที่เดียว ทางช่อง สาม Variety ช่อง ยี่สิบแปด หรือว่า สามสิบแปด วันนี้ มีเรื่องราวมากมาย ของบุคคลที่ประสบความสำเร็จและก็เหมือนกับพวกเราทุกคนว่ากว่าที่จะไปถึงจุดนั้น ลำบาก แค่ไหน แต่ละคน มีเรื่องราวที่น่าสนใจและจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหนูๆ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย everybody ทุกคน อย่างแน่นอน รวมไปถึงการแข่งขันมอเตอร์ไซค์รายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทย และเด็กผี คุณห้ามพลาดเพราะวันนี้เราจะเปิดใจ Exclusive Interview ในช่วง Talk Show สุดท้าย กับนักบอลที่ อ่านชื่อยากคนหนึ่ง ปาร์ค จีซอง เพราะบางคนก็เรียกเขาเป็นพาร์คปาร์คผักจีซองซุงเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าเขาชื่อพักจีซอง ตำนานแมนยูไนเต็ดซึ่งเพิ่งถูกแต่งตั้งให้เป็นพรีเซนเตอร์ของสโมสร เปิดใจ กับรายการกีฬาตัวพ่อเขาก็เป็นตัวพ่อของแมนยู ฉะนั้นวันนี้ เต็มเต็ม แต่เรื่องแรกคุณผู้ชมครับ คุยเรื่องของนักวิ่งแล้วกันนักวิ่งที่เร็วที่สุดในโลกร้อยเมตร สองร้อยเมตร เป็นบุคคลที่คว้าแชมป์เหรียญทองสองสมัย สองพันแปด ที่จีน สองพันสิบสอง ที่อังกฤษและมีสิทธิ์จะสร้างสถิติเป็นนักวิ่งที่คว้าเหรียญทองสามสมัยหมายความว่าสิบสองปี ไม่มีใครเก่งกว่าเขา แต่ที่จะทำให้คุณอึ้งก็คือ นักวิ่งที่เร็วที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมานั้น จุดริเริ่ม ที่ทำให้เขา คืออะไร นี่ไม่ใช่กีฬาแรกที่เขา ตกหลุมรักซะด้วยซ้ำ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่เหรียญ แล้ววิ่งเพื่ออะไร Sport Mafia จัดไป
เขาคือตัวพ่อแห่งความเร็ว ดังสายฟ้าที่ทำเอาคนทั้งโลก อ้า ปากค้าง
I'm trying to make myself.
ผมจะต้องเป็นนักวิ่งที่เก่งที่สุดในโลกให้ได้ นี่คือสุดยอดนักวิ่ง ยูเซน โบลต์ จุดเริ่มต้นของผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ
I would say in the first race that I
ผมแข่งวิ่งครั้งแรกตอน สิบ ขวบครับ ตอนนั้นผมเป็นนักกีฬาคริกเก็ต โค้ชของผมบอกว่าถ้าผมวิ่งชนะจะได้ข้าวกล่องฟรี ผมก็เลยลงแข่งแล้วก็ชนะจริงๆครับ ผมเลยได้กินข้าวฟรีไปหนึ่งมื้อ
I actually won, so it was great. So
หลังจากนั้นโบลต์ก็แข่งวิ่งและกวาดเหรียญรางวัลมาเรื่อยๆ จนตอนนี้เขาคือคนที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก ไม่ใช่สิ ในจักรวาลเลยล่ะ ในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันแปด ที่ประเทศจีน โบลต์ได้เหรียญทองวิ่ง ร้อย เมตร และ สองร้อย เมตร สี่ ปีต่อมาในโอลิมปิก สองพันสิบสอง ที่ประเทศอังกฤษ โบลต์ก็ได้อีก สอง เหรียญทองจากการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร และ สองร้อย เมตร พร้อมทั้งทำลายสถิติโลกในประเภท หนึ่งร้อย เมตรด้วย ได้ สอง เหรียญทอง สอง สมัยซ้อน แต่โบลต์ก็ยังบอกว่าไม่พอขอ สามละกัน
really wanted to do this three.
ผมอยากทำให้ได้ สาม สมัยครับ ผมอยากพิสูจน์ให้คนทั้งโลกเห็นว่าผมเป็นนักวิ่งคนเดียวในโลกที่สามารถคว้าเหรียญทองจากการวิ่งในการแข่งขันโอลิมปิก สาม สมัยติดต่อกัน ผมอยากจะเป็นนักวิ่งที่เก่งที่สุดเพื่อให้คนจดจำ นั่นแหละคือเป้าหมายของผม ไม่ใช่แค่เหรียญทองเท่านั้นที่การันตีความเป็นตัวพ่อ โบลต์ยังได้รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมจากสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติถึง ห้า สมัย นอกจากนี้โบลต์ยังได้ร่วมออกแบบเสื้อและรองเท้ากับพูม่าและยังมีร้านอาหารเป็นของตัวเองที่ประเทศจาไมกา บ้านเกิดของเขาชื่อร้าน Track and Records ภาษาไทยก็คือลู่วิ่งและสถิติ ยังไม่หมด โบลต์ยังได้รับเชิญไปร่วมโชว์ที่ดังที่สุดในอเมริกาอย่างรายการ Saturday Night Live อีกด้วย ฮอตจริงๆ โบลต์เป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับกีฬาตลอด ไม่ใช่แค่วิ่ง แต่คริกเก็ตก็เล่นได้ แถมยังอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพอีกด้วย ผมว่าถ้าไปเล่นจริงๆ ฝั่งตรงข้ามคงป่วนแน่ โบลต์วิ่งเร็วเป็นจรวดซะขนาดนี้ ใครจะวิ่งตามทันล่ะครับ แค่คิดก็เหนื่อยแทนแล้ว
ชอบจริงๆฮะมีโอ้โหธุรกิจร้านอาหาร ลู่วิ่งและสถิตินี่ยูเซนโบลต์สุดยอดความภูมิใจแห่งจาเมกาวิ่งสู้เพื่อ ข้าวกล่อง โดนจริงๆในอดีตประเทศไทยของเราไม่เคยมีการจัดการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตใหญ่ๆเลยแต่มาวันนี้จัดแล้ว จบแล้ว ประสบความสำเร็จด้วยการแข่งขัน World Superbike หรือว่าการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ Superbike ชิงแชมป์โลก ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นั้นสร้างความฮือฮา เพราะ คนไทย ผงาด คว้าแชมป์ ได้ หรือไม่ช่วงหน้า Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ มีคำตอบ คำถามนี้คนไทยคงอยากให้ผมถามมาก
โอ้โห มีหลายคนอยู่นะ